สวัสดีประเทศไทยครับผม ประเทศไทยเลยอ่ะใช่ สวัสดีทุกประเทศแหละที่ดูอยู่ จะมนุษย์โลกหรือมนุษย์ต่างดาวอ่ะเขาสวัสดีหมด ก็ขอบพระคุณนะครับมีผู้ ชมเยอะขึ้น เฉยเลยครับ ตกใจนะจากดู20-30กลายเป็นหลักร้อยคนเนี่ย งงนะงง ดีใจดีใจมาก วันนี้เปิดไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ วันพฤหัสบดีที่14นะครับ เป็นต้นไปจนถึงวันที่20มีนาคมนะครับ มาชมกันครับ เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยครับ นี่คือไพ่ใหญ่นะครับนี่คือไพ่ที่ผมใช้เป็นขนาดกลาง นี่ไพ่ใหญ่นะครับไพ่ใหญ่มาตรฐาน ก็ จากอาจารย์ขุนทองอัศนีนะครับผมแอบขโมยมาครับผม <laughs> ของครูบาอาจารย์ต้องขโมยครับจะได้ขลังมาดูครับใบแรก นี่สบายใจได้ครับคุณดูฟู มนุษย์บันเทิงครับผม7ไม้เท้าเลขนำโชคเรื่องการงาน6ไม้เท้าชีวิตไม่รีบ เด็กถือไม้เท้า คิงถือไม้เท้า1เหรียญ5ไม้เท้า ควีนดาบ4เหรียญ แล้วก็ คิงถือถ้วยนะครับ ก็มีไพ่ใหญ่อยู่ใบเดียวคือเดอะฟูลนะครับดูโดยภาพรวมด้วยสายตาประมวลผลออกมายุ่งยากกับเรื่องการที่การงานมากนี่5ไม้เท้าแสดงว่าจังหวะชีวิตคุณเนี่ย ทำงานเยอะไปหรือเปล่าครับ หยุดพักผ่อนบ้างก็ได้นะครับ ทำมากเดี๋ยวชีวิตมันดีเกินครับหยุดพักผ่อนบ้างครับ The Fool แปลว่าว่างเปล่า แปลว่ารื่นเริงบันเทิงใจก็ได้นะครับท่องเที่ยวก็ได้นะครับ The Fool เป็นไพ่ใหญ่เพราะงานเกี่ยวกับความบันเทิงทุกรูปแบบถือว่าดีหมดนะครับเรื่องการงานคิงไม้เท้า อาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่า คนที่ทรงอิทธิพลกับเราอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างนี่มันคือตัวส่งผลจะส่งเสริมให้ดีหรือให้แบบไม่ดี <laughs> มันอยู่ที่เขา ตำแหน่งที่ห้าคิงไม้เท้าแต่ไม้เท้าคือการงานอ่ะมันดีนะครับแต่ออก มาแบบเนี้ยมันเหมือนว่า คุณอาจจะมีสองงานก็ได้นะครับงานที่ร่วมทำกับคนอื่นหรืองานในองค์กรตามหน้าที่อาจจะดีแต่ถ้าเป็นงานอิสระ จะดีมากกว่าเพราะว่าตั้งปีห้าไม้เท้ามักจะร่วมทีมกับใครไม่ค่อยได้ถึงจังหวะที่แบบ เดินหายใจเฉยๆมึงยังว่ากูผิดเลยอ่ะมันจะเป็นประมาณนั้นครับ อ่ะต่อมาเรื่องการเงิน ไม่โดดเด่นแต่ว่ามันเป็นไพ่ หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญนี่คือไพ่ ลาภลอยนะครับลาภลอย อุ๊ย แก้วเหนือออกแล้วนี่ ลาภลอยไม่เกี่ยวกับถูกหวยเสมอไปครับอย่าได้คิดว่าเป็นอย่างนั้นเสมอไปมิใช่ครับมิใช่ นะครับ เด็กถือไม้เท้าการเรียนรู้ระยะสั้น งานก็อาจจะเป็นงานที่ ไม่อยู่กับที่อาจจะต้องขึ้นที่ขึ้นย้ายขึ้นไหว เดินทางนะครับ สี่เหรียญเนี่ยเงินมันก็น้อย เงินมันก็พอดิบพอดีอะครับมันเหมือน ไม่เหลือให้เราไปใช้ สนองความต้องการอะไรบางอย่างของเรา อยากจะแบบ ซื้ออะไรแพงๆมากินมาใช้เงี้ยสี่เหรียญเนี่ย คุณดูนะ ขี้เหนียวขี้งกมันดูจากภาพได้เนี่ยเห็นไหมเท้าเหยียบไว้ ที่ตัวก็อุ้มไว้บังไว้ บนหัว ก็ อยู่บนหัวแล้วมึงยังจะเอากูอีกเหรอประมาณนั้นนะครับขี้งก <laughs> ขี้งกขี้เหนียว ในความเป็นจริงมันคือการ จังหวะ การใช้เงินในช่วงนี้มันต้องแบบ ไม่ถึงกับประหยัดอะไรขนาดนั้นแล้วครับคือทุกบาททุกสตางค์จะต้อง คิดคำนวณว่าควรใช้หรือไม่ควรใช้การเงินมันตึงนะครับ อ่ะต่อมาเรื่องความรักนะครับมีไพ่ ถ้วยอยู่แค่ใบเดียวคือคิงถ้วยนะครับ ก็แสดงว่าความรักมันไม่โดดเด่นนะครับมันไปทางเรื่องงานเยอะกว่าไปทางงานงานมันเยอะกว่า นะครับเพราะฉะนั้นความรักก็ ปกติอะ หรือถ้ามนุษย์ The Fool มันเหมือนจะไม่จริงจัง หรือคุณไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ เยอะเกินมากมายมหาศาล แต่มัน ไม่มีการยึดติด เพราะฉะนั้น คนแบบ The Fool อ่ะมันอยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกว่ามีความสุขนะ แต่ถ้าเป็น คู่รักหรือว่าเป็นอะไรกันเนี่ย ก็ลำบากหน่อย The Fool อ่ะมันจะเป็นอะไรที่ ไม่ชอบมีกฎไม่ชอบ กติกาไม่ชอบอะไรที่มาควบคุมนะเขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ The Pi The Fool อ่ะต่อมา เรื่องสุขภาพมีไพ่ดาบที่แข็งแรงนะครับ The Fool ก็คือความซุ่มซ่ามครับไม่มีแค่นั้นนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่ ลำบากหรือว่าจะเป็นเหตุร้ายไม่มีครับห้าไม้เท้าเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มไม่ได้ก็ทำคนเดียวนะครับแค่จังหวะมันเป็นแค่จังหวะนะครับ นี่มันเป็นภาพรวมนะครับภาพรวมที่มัน อาจจะไม่ตรงกับคนทุกคนหรอกครับ คนที่เกิดวันพฤหัส มีเป็น10 ล้านคนแล้วมั้ง ดูผม ไม่ถึง100 คนอย่างงี้ ก็อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ถ้ามันไม่ตรง แต่คุณมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ยในหน้าไพ่เนี่ยชุดเนี่ย10 ใบเนี่ยคุณสามารถ สอบถามได้นะครับแสดงความคิดเห็นกันมาสอบถามกันมานะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือและตอบให้นะครับ อ่ะนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมนะครับไม่ถึงกับดีไม่ถึงกับแย่นะครับ บางที The Fool คุณตรึงเครียดกับการ ทำงานหรือว่าทำอะไร จนลืมว่าตัวเองไม่ได้พักผ่อนไม่ได้ ท่องเที่ยวบ้างนะครับ ก็ หาเวลาไปท่องเที่ยวบ้างพักผ่อนบ้างนะครับ อ่ะนะครับมีอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังจนถึง นาทีนี้นะครับ จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอมีสติปัญญาดี ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะครับให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัย นะครับผมก็ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตามระเบียบที่เขาทำกันมา พยายามจะไม่ระเบียบ แต่ไม่ได้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าครับ <laughs> อย่าทิ้งหนูนะ ดูหนูอยู่ตลอดนะอย่าทิ้งหนูนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ